วันที่จิ๋วหยิ่นสิ้นลมง่อก๊กทั้งแผ่นดินเหมือนหยุดหายใจไปชั่วขณะซุนกวนสูญเสียเสาหลักกองทัพขุนนางชั้นผู้ใหญ่เริ่มขยับเกมแย่งชิงอำนาจเหมือนเงาที่ค่อยๆหลอมรวมเข้าหากันท้องพระโรงเต็มไปด้วยเสียงทะเลาะทุกคนต่างคิดว่าตนเองควรเป็นผู้สืบตำแหน่งแต่ท่ามกลางความวุ่นวายนั้นมีชายหนุ่มผู้หนึ่งยืนเงียบอยู่ในมุมร่มไม่แสดงอำนาจไม่เอ่ยแม้คำเดียวแต่กลับสะดุดสายตาของซุนกวนเพียงผู้เดียวลกซุนขุนนางหนุ่มที่ถูกมองข้ามมานานคนที่หลายฝ่ายเห็นว่าอ่อนโยนเกินไปหนุ่มเกินไปและไม่น่าจะเป็นแม่ทัพได้แต่ซุนกวนรู้ว่าภายใต้ความสุภาพนั้นคือจิตใจที่นิ่งกว่าทหารทั้งกองทัพคือสายตาที่อ่านเกมยาวมองเห็นอนาคตของง่อก๊กโดยไม่หลงไปกับอารมณ์หรือเข้าข้างพวกพ้องเมื่อซุนกวนลุกขึ้นจากบัลลังก์ชี้ไปยังลกซุนและประกาศว่าผู้สืบความคิดของจิ๋วหยิ่นคือลกซุนทั้งท้องพระโรงสะเทือนเหมือนสายฟ้าฟาดชายหนุ่มผู้ไม่มีใครคาดคิดกลายเป็นผู้ถือดวงไฟของง่อก๊กในพริบตาเดียวนี่คือบทเรียนของผู้นำทุกยุคอำนาจไม่เคยมอบให้คนที่เสียงดังที่สุดแต่มอบให้คนที่คิดลึกและนิ่งที่สุดจงอย่ากลัวเวลาที่คุณถูกมองข้ามเพราะบางทีโลกกำลังทดสอบว่าคุณนิ่งพอที่จะเป็นผู้นำจริงๆหรือไม่